SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ หนึ่งในแอปที่น่าจะมีคนใช้งานมากที่สุดในปัจจุบันก็คือแอปเป๋าตังนะครับ มาดูแนวคิดเบื้องหลังแอปพลิเคชันนี้กันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode 226 กับผมชัยยงรักขิตเวชสกุลนะครับ episode นี้ไปเอาบล็อกจากทางบริษัท Arise by Infinitus นะครับ เขียนบน medium.com นะฮะ เรื่อง เจาะลึกหลักคิดในการออกแบบ Large Scale System ตัวอย่างจริงจากแอปพลิเคชันเป๋าตังและโครงการคนละครึ่ง plus นั่นเองนะครับ ก็ ต้องยอมรับเลยว่านะปัจจุบันนี้ในโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ย เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับกระทั่งผมก็ใช้นะฮะที่บ้านไม่ว่าจะเป็นภรรยาคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้กันทั้งนั้นเลย เราก็จะเห็นว่ามันมีปริมาณการใช้งานสูงมากๆแอปพลิเคชันนี้เป็นจุดที่สนใจของคน ทุกเพศทุกวัยในปัจจุบัน แล้วก็มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เขาทำยังไงเพื่อให้ระบบทนทานต่อการใช้งานแล้วก็ผู้ใช้จำนวนมากนะครับ ก็เลยหยิบบล็อกนี้ที่ไปเจอเนี่ยคิดว่าน่าสนใจมากเลย ก็เลยลองเอามาย่อยแล้วก็ลองเอามาคุยกันนะครับ เราจะเห็นว่าตัวแอปเป๋าตังเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นแอปโอนเงินเนาะแรกๆนะก็เป็นแอปแบบ ออนไลน์ e-banking นะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายร่างเป็นซูเปอร์แอปไปละ มีโครงการรัฐต่างๆ มีการ ซื้อประกันนะครับ ค้าทองจองตั๋วสุขภาพ สลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะฉะนั้นโจทย์ของนักพัฒนาเนี่ย มันตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าให้ใช้งานได้ละ แต่ว่าต้องมีการออกแบบที่ดีเพื่อให้โตได้อย่างปลอดภัย แล้วก็โตอย่างยั่งยืนนะซึ่งมันก็คือเป็นโจทย์ปัญหาด้าน Software Engineering ที่มันคลาสสิกมากๆนะครับ โดย บล็อกนี้เขาสรุปเนื้อหามาจากคุณต้นปิยาพันธ์พงประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเป็น Tech Strategy Director ของบริษัท Arise by Infinitus นะ ซึ่งคุณต้นก็ได้แชร์หลักคิดนี้ไว้ในงาน Arise Tech Meetup ครั้งที่ 5 นะครับ ก็ จะขอแบ่งการเล่าออกเป็น 2 ฝั่งนะเพราะมันเป็นการออกแบบทั้งฝั่ง Front End แล้วก็ Back End เพราะฉะนั้นคือ หัวใจสำคัญของการออกแบบระบบขนาดใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า Full Stack Engineer จะต้องเข้าใจครบทุกขั้นตอนนะครับ คิดไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นทั้ง Front End แล้วก็ทั้ง Back End เดี๋ยวมาดูที่ฝั่ง Front End กันก่อนนะครับฝั่ง Front End เนี่ยก็คือแอปพลิเคชันที่รันอยู่บนโทรศัพท์มือถือ เขาแปลงร่างจาก Native เนี่ยไปสู่ Mini App Framework นะฮะก็คือว่าความท้าทายอย่างแรกเลยของแอปเป๋าตังเนี่ยมันคือขนาดของแอปที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันมีฟีเจอร์เพิ่มเรื่อยๆ ตัวแอปเองมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ จน App Store หรือว่าพวก Play Store เนี่ยมันเตือนแล้วว่าขนาดมันใหญ่เกินนะจะต้องลดขนาดแอปพลิเคชันลง ซึ่งการตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยทางทีมเนี่ยเขายึดอยู่ตาม 2 หลักคิดก็คือ 1. Security first นะฮะในฐานะที่เป็นแอปทางการเงินเนี่ยความปลอดภัยก็แน่นอนว่าจะต้องมาเป็นอันดับ 1 2 ก็คือเรื่อง performance and portability ก็คือว่าระบบเนี่ยจะต้องมีความเร็ว มีความยืดหยุ่น แล้วก็รองรับการพัฒนาเพิ่มเติม ทีมก็เลยได้มีการตัดสินใจเลือกเป็นทางเลือกแบบผสม ก็คือว่ายังคงเป็น native app อยู่ แต่ว่ามีการ support Web View นะครับเพื่อให้มันเบาลงนะเป็นเว็บบางส่วน เขาก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น Mini App Framework ขึ้นมา แล้วก็ทำให้แอปตัวเองเนี่ยเป็น Super App ที่ฟังก์ชันใหม่ๆ ที่มันไม่เกี่ยวกับตัว Financial หลักๆเนี่ยมันก็จะถูกผลักไปอยู่เป็นเว็บไฮบริดหรือว่ากลายเป็น Web View นะก็อยู่ภายใต้ framework ของ Mini App แต่ว่าฟังก์ชันที่ต้องการความปลอดภัยสูงๆเนี่ยเรื่องการโอนเงิน การตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเนี่ยก็ยังคงเป็น native แบบ pure อยู่นะฮะผลลัพธ์ของการตัดสินใจก็คือว่าแอปเนี่ยเป๋าตังเบาลง อัพฟีเจอร์ได้เร็วขึ้น แล้วก็ยังรักษาความปลอดภัยในส่วนที่สำคัญเอาไว้อยู่ได้นะมันก็คือเป็น compromise ที่ดีระหว่างความเร็วกับความปลอดภัยนะครับ คราวนี้อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้าน back end บ้าง back end เนี่ยระบบที่จำเป็นจะต้องรองรับ transaction เยอะขนาดนี้เป็น large scale system เนี่ยทางทีมก็แบ่งแนวคิดออกเป็น 3 หัวข้อหลักไปอีกนะครับ ก็คือ infrastructure service design แล้วก็ monitoring เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่อง infrastructure กันนะครับ infrastructure เนี่ยเขาเลือกใช้แบบ multi cloud นะเพื่อสร้างความมั่นคง reliable นะก็ใช้ distributed cloud กระจายอยู่หลาย ๆ cloud หลาย ๆ กระจาย product กับแพลตฟอร์มไปยัง cloud provider หลาย ๆ เจ้า ซึ่งข้อดีก็คือเรารับโหลดได้แบบกระจายนะครับ ลดปัญหา single point of failure ระบบก็ไม่ล่มไม่พังแม้จะขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็จะทำให้มีความน่าเชื่อถือของระบบสูงนะฮะ แต่มันก็มีความท้าทายเช่นกันก็คือ มันต้องมีปัญหาเรื่องความซับซ้อนในการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง latency เนาะความช้าเรื่อง bandwidth นะแล้วก็มีการจัดการเรื่อง Data ใหม่ เพราะว่าต้องให้ Data จากหลาย ๆ Cloud เนี่ยมันสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ต้องมีการทำ monitoring ที่ต้องรวมข้อมูลจากหลาย Cloud มาอยู่ในแดชบอร์ดเดียวด้วย เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็เป็นความท้าทายที่เกิดมาจากการตัดสินใจนี้เหมือนกันนะครับ อันที่2นะครับด้าน back end เสาหลักที่ 2 ก็คือเรื่อง Service Design ทางทีมเนี่ยใช้ microservice นะครับ แล้วเขาก็แบ่งโดเมนตามหลักการออกแบบแบบ domain driven design นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่าคำถามเนี่ยจะมาจาก non functional requirements เป็นหลักเลย ก็คือ peak load จะอยู่ตรงไหนนะครับ อัตราการเขียนและอ่านเนี่ย read write ratio เนี่ยมันเป็นยังไง service ไหนจะต้องตอบให้เร็วที่สุด พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำยังไง ถ้าอยากจะให้สเกลได้ก้าวกระโดดเนี่ยทีมก็เลยเลือกว่าจะต้องแยกโดเมนออกจากกันอย่างชัดเจนเลย แล้วก็เน้นการทำงานแบบ CRUD หรือว่า create read update delete เท่านั้นนะครับ ถ้ามีการทำอะไรข้ามโดเมนก็ต้องทำผ่านตัว orchestrator นะ ก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่สเกลได้ดีขึ้น ต่อมาก็จะเป็นเสาหลักที่ 3 นะครับ เรื่อง monitoring and performance ก็คือทางทีมเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจ behavior หรือว่าพฤติกรรมของระบบ แล้วก็ต้องสามารถ balance ระบบได้ เพราะฉะนั้นคือต้องมองเห็นทุกอย่างอย่างเห็นภาพรวมแบบ real time ด้วย แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของ service ตัวเอง เพราะว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยต้องรองรับโหลดได้สูงสุดถึง 100,000 transaction per second นะครับ ก็คือ 1 วินาทีเนี่ยมี transaction เข้ามาได้ถึง 100,000 transaction พร้อมๆกันเนี่ยก็เลยต้องมีระบบ monitor นะฮะ monitor พวก transaction per second error rate นะครับ มีการใช้ Google Analytics และนอกจากนั้นยังมีการทำ social monitoring ด้วย ก็คือไปตามติดดูในพวกโซเชียลมีเดียเพราะว่าบางทีปัญหาเนี่ยคนไปบ่นกันในพวกโซเชียลมีเดียนะ เช่นใน X ใน Twitter พวกนี้เร็วกว่าที่จะไปดูจาก log ของระบบซะอีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการ scale ก็คือต้องมีการทำ load test แบบ end to end เสมอ เพื่อให้ตัวทีมเนี่ยเข้าใจว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยหนึ่ง production ของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันรับได้กี่ transaction นะครับ เพื่อจะเลือกว่าจะ balance ระหว่าง scale จะ scale เครื่องอย่างไรนะครับ จะเพิ่ม memory เพิ่ม CPU หรือว่าจะเพิ่มจำนวน virtual machine นะก็ต้องดูให้เหมาะสมนะครับ ตามค่าใช้จ่ายแล้วก็ non functional requirement ที่ระบบควรจะเป็น เพราะฉะนั้นสรุปนะฮะก็คือว่าหลักคิดเนี่ยมันคือหลักคิดจากตัว software engineering เลยก็คือระบบที่ดีเนี่ยระบบที่มันสามารถ scalable ก็คือต้องมีการดีไซน์ที่ดีนะครับ ก็ต้องเข้าใจทุกอย่างเพื่อที่เราจะมาต่อภาพใหญ่ให้สมบูรณ์ได้ หลักคิดที่ทีมเขายึดนะครับเขาสรุปว่าก็คือ 1. ไม่มี tech stack ไหนที่ดีที่สุดตลอดกาลนะเพราะนั้นคือระบบจะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ 2 ก็คือ non functional requirement เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการออกแบบทุกอย่างเลย ถ้าเราไม่เข้าใจโหลดของเราเองเนี่ยในระบบเราเนี่ยระบบมันก็จะไม่ยั่งยืนนะฮะอันที่ 3 ก็คือ monitoring เนี่ยการตรวจสอบการเฝ้าดูเนี่ยมันคือหัวใจของความมั่นคงเลย เพราะฉะนั้นการออกแบบระบบใหญ่เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การสเกลระบบ แต่ว่ามันเป็นการสเกลความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับแอปพลิเคชันของเราด้วยนะครับ ก็หวังว่าบทเรียนจากระบบเป๋าตังเนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ต้องทำระบบเพื่อรองรับผู้ใช้จำนวนมากเช่นกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner ครับ แล้วพบกันใหม่episode หน้า สวัสดีครับ